Morning morning เพื่อนๆอุ้ยฝนตกอีกแล้ว มืดฟ้ามัวดิน ดู เสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมาเล่นกีฬาหน้าบ้านวีวีนี่ชักเย่อชักเย่อฝรั่งเขาก็ยังเล่นกีฬาที่ เอ้าก็ยังเป็นเอียงกีฬาที่แบบว่ากีฬาโบราณเนาะชักเย่อเนาะไปฝนตกมากเลยวีวีไปกวาดทำนี่แหละวีวีไปทำสวนของวีวีเห็นสวนวีวีไหม เอ้าสวน เดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่งสวนดู ไปกวาดไปกวาดก่อนกวาดกวาด เพราะว่าฝนมันตกนะ กวาดน้ำออกก่อน ไปกวาดน้ำไปกวาดน้ำออกก่อนนะคะไปกวาดน้ำก็จะทำกวาดน้ำทำความสะอาดสวนถ้าไม่ทำสะอาดมันก็ เราทำสวนแล้วก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกายนะเพื่อนฮัลโหลทำสวนไปเรื่อยๆกวาดไปเรื่อยๆก่อนนี้ เพราะว่าอยากให้สวนสวยสวนวิวีต้องสวยกวาดที่มันร่วงๆลงไปกวาดไปกวาดให้มันออกไปเลยสวนต้องสวนสวย วันนี้ออกกำลังกายที่สวนนี่แหละกวาดเพราะว่าฝนตกค่ะวิต้องทำสะอาดไม่ให้น้ำไม่ให้น้ำให้น้ำออกจากหน้าบ้านให้น้ำออกแล้วก็ไปดูเลยว่าวีวีทำอะไรทำอะไรวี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 ก็จะพาไปดูวีวีดูซิเพาะใหญ่แล้วดูดาวเรือง เดี๋ยวจะบานสะพรั่งไปดูผักสวนครัวก่อนทำสะอาดแล้วโอ้ยมีอะไรบ้างผักสวนครัวป้าดเผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวต้นใหญ่มากเราจะทำลาบไก่ลาบผักลาบหมูทำสลัด ดูซิสะระแหน่อันนี้นี่ปลูกลงมาเมื่อกี้เมื่อวานนี่ค่ะ เห็นไหมเวลาเนี่ยเห็นไหมมันงอกออกมาแล้ว หอมหอมหอมตะไคร้มีแช่งอก เห็นไหมพอมันแก่มันงอกขึ้นวิวิก็ ก็เอามาเสียบคอยดูนะอาทิตย์หน้ามันจะคอยดูอาทิตย์หน้าจะแบบนี้เลยเขียวสองกระถางก็กินไม่หมดเนาะอยู่คนเดียวสองคนตายายดู ดูกระถางนั้นซิกระถางนั้นก็ อันนี้ฝรั่งโรสมารีเขาใส่เนื้อสัตว์ สวยเนาะฝนตกมายิ่งพึเลยปลูกตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ ปลูกข่าตะไคร้ข่าไม่ได้ปลูกหอมเนี่ยเอาเสียบเสียบลงดินอย่างเงี้ยก็ เสียบเสียบแล้วก็ใส่อกใส่ใจลงไป โอ๊ย เผลอแป๊บเดียวดูซิวันนี้จะปลูกอันเนี้ย อันนี้เป็นต้นปีที่แล้วต้นเก่าขึ้นแล้ว คุณนายตื่นสายดู เดี๋ยววิจะแยกออกไปรับรองว่าพึเลยนะนี่พึเลย พึเลยนะคะ แต่ อันนี้มันเป็นต้นเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วตรงนี้วิปลูกคุณนายตื่นสายสะพรั่งเลย แต่ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นดอกกีฬาเดียมก็สวยเนาะ เปลี่ยนมาเป็นกีฬาเดียมก็สวย เดี๋ยวจะแยกคุณนายตื่นสายก่อนนะคะ ดอกเนี้ย ดอกนี้ที่เมืองนอกเขานิยมปลูกค่ะ เขาจะปลูกเต็ม บ้านเลยเหมือนเหมือน เหมือนพาราดิสเลยนะเขาปลูก แต่อันนี้วิปลูก เนี่ย คอยดูมันจะย้อย ยังไม่เยอะนะนี่ฝนตก ก็แอบแอบมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ ผักสวนครัว ไม่ต้องซื้อ เอาผักสะระแหน่งอกออกมาเต็มแล้ว สะระแหน่ก็ไม่ต้องซื้อทานสดสดเลยนะคะ ใส่ลาบใส่ ป่นใส่แก้วเอาไปทำน้ำเทเท ใครที่ชอบเป็นหวัด เพราะว่าสมุนไพรไทยนี่แหละค่ะ สุดยอดไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สวยไหมใคร ใครอยากได้แวะมาเอานะ นี่เต็มเลย ดูจะไปแยก วิวิผสมผสานกันดู ดาวเรืองก็เต็มเลย ดาวเรือง ดาวเรือง เดี๋ยวจะแยกออกไปแบบ แยก <laughs> เอาดาวเรืองไปใส่กับหอม เดี๋ยวก็แยกออกมาค่ะ เพราะว่าพันธุ์นี่กำลังห่อแล้ว เดี๋ยว รอให้ตะไคร้กอใหญ่ๆกอใหญ่ๆใส่ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่นะคะ แล้วพี่ก็จะแยกออกเป็นแบบนี้ค่ะ นี่พริกก็เริ่มขึ้นแล้วนะพริกก็จะ พริกปีที่แล้วดกดก กระถางเดียวสองกระถางเนี่ยก็กินไม่หมดแล้ว นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาดาวเรืองมาแยกอีก แล้วก็จะทำหน้าบ้านให้มันเหลืองไงคะ พ่อรอเก้าชอบดาวเรือง สัญลักษณ์ความเจริญรุ่งเรือง เนี่ยคุณนายตื่นสายคอยดูจะแยก คอยดูมันจะบานสะพรั่งนะคะ ไปแล้วเพื่อน ไปก่อนไปก่อน เข้าบ้านก่อนฝน มืดตึ๊ดตื้อมาอีกแล้วฝน วิวหน้าบ้านนะฝนตกมันดูดอกกุหลาบก็ยังไม่ได้ไปทำความ เดี๋ยวจะไปดูกุหลาบมันเยอะมันร่วงลงจะไปตัดกุหลาบก่อน นะคะเพื่อน อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็กีฬาเดียมสวยๆรองเท้าเปียกหมด นะคะ ด้านนี้โชว์เวลา ขับมาตรงหน้าบ้านคนมองเห็นดอกไม้จะบานสะพรั่งเลยนะคะ สวยไหมคะ บ๊ายบาย มาอัปเดตให้ดู ไปล่ะ love ๆทุกคนค่ะ ทุกคนไปทำงานแล้วสองโมงเช้า